สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณเก้ง วันนี้นะคะเราอยู่กันที่
คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยา
มหาวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะ
ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ วันนี้นะคะก็คือเราเนี่ยจะมาแนะแนวคณะในเชิงของประสบการณ์ของเราคน
วันนี้เรามาเป็นใน feel แบบทางการมากนะคะ เรามีสาระกันมากเลยนี่ค่ะ
ใช่ ใครก็ตามที่กำลังตัดสินใจที่จะเลือกคณะอยู่เนี่ยก็มาดูช่องนี้ได้เลยนะคะ
เห็นพวกเราแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยไปเข้านิเทศจุฬาให้หมด
<laughs> อย่างแรกนะคะก็คือเรื่องของการเตรียมตัวสอบเข้านะคะที่เราจะพูดถึงทั้งในเชิงของภาคปกติ
ใช่แล้ว แล้วก็ภาคอินเตอร์ค่ะ
และอย่างที่สองคณะวารสารคืออะไร
เราเรียนอะไรบ้าง และอย่างที่ค่ะก็คือกิจกรรมคณะเราค่ะว่าเรามีอะไรบ้าง
และอย่างสุดท้ายค่ะก็คือเรื่องของอาชีพที่จบไปแล้วเราทำอะไรได้บ้าง
ใช่
น่าสนใจมากๆคุณโอริโอฉันอยากฟังแล้ว
สุด บอกเลยว่าก็จะเป็นการแนะแนวทางเลือกนั่นเองว่าคุณน่ะอยากจะเรียนคณะนี้ไหมหรือว่าสิ่งที่คุณเป็น
มันเหมาะกับคุณไหม
มันตอบโจทย์หรือเปล่า
ถ้าพร้อมแล้ว
กลับบ้านกันค่ะปิดคลิป
<laughs> เริ่มเลย
เริ่มเล
เย้ ไปเลยค่ะ
ย ตอนนี้เราก็ย้ายกันมาอยู่ตรงที่ที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะสมกับการนั่งคุยที่สุ่ด
ใช
ซึ่งคณะเราก็คืออยู่ข้างหลังตรงนี้นั่นเองทุกคน
ก็คือคณะอะไรคะศิลปกรรมศาสตร์ไม่ใช่
ศิลปศาสตร์ค่ะ
ก็คือคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนนะคะ
ถูกต้องค่ะทุกคน
คณะที่ หลายๆคนเนี่ยไม่ได้ใฝ่ฝัน
แต่ฉันใฝ่ฝันฉันรักที่นี่มากนิเทศจุฬา
<laughs> เธอยังจำสมัยที่เธอสอบเข้าได้ไหม
จำได้จำได้แบบไม่มีวันลืม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ค่อนข้างเครียด เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อการเปลี่ยนผ่านชีวิตที่ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิต เราอะก็จะอยู่ใน comfort zone มาโดยตลอด เราอยู่กับแก๊งเพื่อนแก๊งเดิมนู่นนี่นั่นเหมือนเดิมทุกอย่าง พอเราจะเรียนปุ๊บ คราวนี้เราก็จะต้องมีแบบปัจจัยที่แบบว่าเราจะไปตามเพื่อนดีไหม หรือว่าเราจะไปตามสิ่งที่เราชอบหรือสุดท้ายแล้วมันก็ต้องไปใน
อืม
way ที่เราชอบนั่นแหละเอ่อต่างคนก็ต่างไปสอบแล้วมันก็จะมีความกดดันต่างๆมากมาย เพราะว่าพอเพื่อนเราบางคนสอบติดแล้ว เรายังไม่ติด
อืม
แล้วคือฉันน่ะเรียนเป็น feel แบบว่าข้ามชั้น ไม่ได้จบม หก ที่คริสเตียน คือฉันเรียนข้ามชั้นมาเลย พอม ห้า ปุ๊บแล้วก็สอบวุฒิอินเตอร์
อืม
พอสอบวุฒิอินเตอร์เสร็จปุ๊บเนี่ย
อ่าเธอนี่มันเก๋นะ
ซื้อ
<laughs>
พอสอบพาชั้นมาเสร็จปุ๊บเลยเข้าได้แต่คณะอินเตอร์เท่านั้น เพราะว่าวุฒิมันเป็นวุฒิอินเตอร์ มันไม่สามารถแบบ
อื ม
สอบโอเน็ต แกด แพด อะไรเหมือนคนทั่วไปได้
พอเธอไม่ได้เรียนครบหลักสูตร
ใช่ หลังจากนั้นฉันก็เลยแบบเลือกดูว่าฉันอะไลฟ์สไตล์การเรียนของฉันและสิ่งที่ฉันอยากจะเป็นในอนาคตอะมันเหมาะกับคณะไหน แล้วฉันก็เล็งเอาไว้สองที่
อ่า
ก็คือนิเทศจุฬาอินเตอร์ก็คือ Comm Art ตอนนั้นก็คือเล็ง
อืม
Comm Art เอาไว้กับเล็ง บี เจ เอ็ม เอาไว้นี่แหละฉันก็ใช้เวลาหนึ่งปีในการสอบเพื่อเก็บคะแนนให้ได้เยอะที่สุดในในขณะที่ตอนที่เพื่อนอยู่ม
อืม
หกอะฉันก็สอบเก็บคะแนนเก็บคะแนนเก็บคะแนนเป็นสิบครั้งเลย
อืม
แล้วก็ดูว่าคะแนนมันเหมาะจะแบบเข้าที่ไหนที่สุดอย่างเงี้ย
แต่ก็พบว่า
บี เจ เอ็ม ตอบโจทย์ที่สุด
อืม ฉันปรบมือให้เธอแบบไม่ลังเลใจเลยล่ะโอริโอ
มันเป็นความเครียดที่แบบจำได้เลยว่าตอนนั้นข้อสอบถามว่าอะไร บี เจ เอ็ม เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเกี่ยวกับสายข่าว การเขียนข่าว การทำข่าวนี้
ทั้งในเชิงของหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษ
ทั้งในเชิงของหนัง
และในเชิงของทีวีภาษาอังกฤษด้วย
ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับการออกไปหาข่าวเองลงพื้นที่เองหรือว่าจะเป็น News Anchor ที่อยู่ในสตูดิโอเองทุกอย่างอะไรอย่างนั้น
อื ม
แล้วก็จะมีการเรียนแบบถ่ายภาพด้วย
อืม
Film Making ด้วยการทำหนังเอ่อ
อืม แต่นี่ก็เป็นเพียง
Ad พี อาร์ทุกอย่าง
อันนี้ก็จะเล็กน้อยลงหน่อยใช่ไหมแต่หลักๆจะเป็นเรื่องข่าวหลักๆเลย
น้อยลงหน่อย ใช่เพราะฉะนั้นตอนสอบเข้าเนี่ยเขาจะวัดเด็กเข้ามาเรียนคณะนี้ก็จะต้องส่วนใหญ่ก็เป็นเกี่ยวกับข่าวตอนนั้นเขาให้ฉันเขียน
อืม
essay สองเรื่อง เรื่อง essay ที่ได้ตอนนั้นก็จะเป็น What is the major problems in Thailand แบบ
อื
in your opinion อะไรอย่างเงี้ย
ม
ตอนนั้นน่ะฉันจะเข้าคณะนี้ฉันก็มีการไปเรียนเขียนข่าวเรียนอ่านข่าวแบบโดยตรงเลย
ซึ่งโชคดีมากที่เธอได้เรียนกับคุณถาปณีเอียดศรีชัย
ฉันเรียนกับครูเงาะ
อ้าวเหรอ
แล้วครูเงาะสอนฉันเขียนข่าวได้ดีมาก
แล้วคุณเขาสอนดราม่าด้วยซ้ำว่าอีดอก
ใช่ ตอนนั้นคือคนก็เขียนเกี่ยวกับพวกเสื้อเหลืองเสื้อแดงเกี่ยวกับพวก politics ส่วนใหญ่การเมืองแต่ว่าฉันอ่ะก็คือโดดไปเลย
การเมืองเยอะอืม
เพราะว่าฉันอ่ะไปเรียนเขียนข่าวมา เขาให้วิเคราะห์เกี่ยวกับน้ำมันปาล์ม ซึ่งน้ำมันปาล์มมันแบบค่อนข้างแพงนั่นนี่นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเคย critical แบบว่า analysis ของมันมาแล้ว
อ่า
แล้วเราก็ค่อยเอาไอ้ที่เราเคย analyze อ่ะก็คือแปะวาง
<laughs> ก็คือเหมือนติวมาแล้วนั่นเอง
เหมือนติวมาแล้วใช่
ก็คือติวให้ถูกจุดแล้วก็ตอบให้ตรงคำถามก็จะได้คะแนนเยอะหน่อยแล้วก็จะสอบติด
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็อีกข้อหนึ่งเลยเนี่ยเขาว่าถามว่าคุณคิดว่าเทคโนโลยีปัจจุบันอะเป็นยังไงแล้วคุณคิดืว่าสิบ
อืม อ ม
ปีที่แล้วอะเป็นยังไง แล้วอีก สิบ ปีต่อจากนี้เป็นยังไง ซึ่งก็คือปัจจุบันนี้แหละ
อืม
ซึ่งตอนนั้นฉันก็เหมือนแบบเออปัจจุบันนี้ก็มีอินเทอร์เน็ตใช้ต่างๆมากมาย เหมือน สิบ ปีที่แล้วมันก็ยังไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตพวกนี้ที่มันเป็นแบบสามารถใช้โทรศัพท์อะเป็นอินเทอร์เน็ตได้เออแล้วก็ฉันก็คิดแล้วฉันก็เขียนไปว่าอีกสิบปีข้างหน้ารถก็ด้วยตัวของรถอะที่ขับรถอะนอกจากจะดูดูหนังฟังเพลงบนรถได้แล้วก็จะมีอินเทอร์เน็ตบนรถด้วย
เข้าใจ อ่าซึ่งมันก็มีจริงๆในปัจจุบันก็วิเคราะห์ได้เดาทางได้ค่อนข้างดี
ซึ่งมันก็ ซึ่งมันก็มีจริงๆก็เลย เออก็ก็ ใช่เออก็เลยก็เลยก็เลยผ่านมันมาได้แล้วพอแล้วพอผ่านข้อเขียนมาเสร็จก็จะเป็นสัมภาษณ์
เออ อืม
ซึ่งสัมภาษณ์ก็เกี่ยวกับข่าวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่บอกก่อนว่าการที่เรามีการเตรียมตัวที่ดีอะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันเกี่ยวกับข่าวเพราะฉะนั้นอะเราก็ควรที่จะมีข่าวในหัวว่าเราจะได้เอาข่าวที่เราเตรียมมามาเป็น example กับข่าวนี้ซึ่งก็ทำให้ฉันสอบติดคณะนี้ได้นะคะ
อ่า และใครก็ตามนะคะที่อยากเข้า บี เจ เอ็ม เนี่ยก็ขอบอกว่าคุณโชคดีมากที่ได้เป็นรุ่นน้องของพับเพื่อนสกุลไทยเอา
โอริ เอา กูอยู่นี่ค่ะ
อะไร
ค่ะนะคะ part ของการเตรียมตัวเธอเป็นยังไงบ้าง
อืม ของภาคไทยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในตอนแรกเลยอะฉันเป็นเด็กสายวิทย์คณิตใช่ไหมจบม
อืม
หกด้วยสายวิทย์คณิตเกรดเฉลี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณ สามจุดสอง something ประมาณนี้
อืมอืม
เออซึ่งมันก็ทำให้คะแนนค่อนข้างต่ำ
อืม
เออแล้วตอนที่เลือกเลือกคณะเนี่ยก็เลือกอันดับแรกเลยคือแน่นอนนิเทศจุฬาอันดับสองคือวารสารธรรมศาสตร์ตอนแรกก็ไม่เผื่อใจนะไม่เผื่อใจนิเทศจุฬาแน่นอนรู้สึกว่าติดแน่นอนปรากฏว่าเอ้าถึงเวลาปีนี้ไม่ติดว่ะถ้าปีที่แล้วติดอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกอ่ะอาจจะรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยที่แบบเออได้วารสารธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าใจเราก็หวังตรงนั้นไว้สูงไงปรากฏว่าพอเรามาเรียนจริงๆอ่ะปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลย
อ่า อืม อ่าเขา อืม
เพราะว่าด้วยสังคมด้วยสภาพแวดล้อมแล้วก็ความเป็นอยู่ในที่ธรรมศาสตร์เองอ่ะมันทำให้เราอ่ะ happy มาก มันทำให้เรา happy ขั้นสุดอ่ะเออมันคือความสุขขั้นสุดอ่ะก็ช่วงชีวิตที่ได้ใช้เวลากับเพื่อนจริงๆอ่ะเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนก็คืออยู่หอกันหมดอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นช่วงเวลาที่สนุกมากๆในชีวิตของฉัน
มีความสุขโคตรๆอืม อืม อืม
แล้วหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเรียนมหาลัยเนี่ยเราไม่ค่อยมีเพื่อนแท้ไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทหรอกอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วสำหรับฉันฉันกลับรู้สึกว่าไม่เลยฉันกลับรู้สึกว่าที่เนี่ยก็ให้เพื่อนสนิทเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
เออคือเพื่อนมต้นมปลายก็คือยังสนิทอยู่แต่เพื่อนมหาลัยก็เป็นเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่สนิทเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยมันก็คืออีกเลเวลของการโตมาด้วยกันอาวนกลับมาที่เรื่องของการเตรียมตัวสอบก็คือการเตรียมตัวสอบของฉันนะพอมันเป็นภาคไทยใช่ไหมมันจะมีการแข่งขันสูงมากก็ในตอนนั้นอ่ะมันจะต้องใช้
อืม
โอเน็ต เราก็ต้องใช้คะแนน โอเน็ต สูงเหมือนกันแปลว่าเราต้องต้องตั้งใจสอบ
อืม
โอเน็ต ในทุกสาขาวิชาเลยไม่ว่าจะเป็นเลขไทยสังคมวิทยาศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็
อืม
แกด แพท แต่ว่ามันจะมี part ที่เป็น แกด ล้วน แกด ห้าสิบ โอเน็ต สามสิบ แล้วก็ จี พี เอ ยี่สิบ ก็เข้ามาที่นี่โดยที่ได้คะแนนประมาณ สองหมื่นสองพันสามหมื่น
เออ
อะไรก็อย่างที่บอกเนาะว่าตอนแรกก็แอบผิดหวังนิดหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าเออถ้าตั้งใจกว่านี้ก็คงดีคงอยู่ในเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่ามาอยู่ที่นี่แล้วมันเลิศกว่ามากมันสนุกกว่ามากๆมันสนุกกว่าที่คิดมากๆแล้วมันก็ทำให้เรามีชีวิตที่เราใฝ่ฝันสุดๆอะถ้าอยู่ในเมืองป่านนี้ฉันอาจจะยังแอบบอยอยู่ก็ได้
อืม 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 เข้าใจก็เนี่ยคือสิ่งที่ฉันบอกว่าการที่เราได้มาอยู่คนเดียวการที่เราได้มาใช้ชีวิตโตด้วยด้วยการโตขึ้นมา
เออ เออ <laughs> มันเหมือนการหนีพ่อแม่อะเธอ
คือเรา ใช่แล้วเราก็แล้วเราก็ได้มารู้จักการใช้ชีวิตตัวเองถ้าเกิดว่าเราอะอยู่ในเมืองก็แปลว่าเราก็ต้องอยู่กับที่บ้านแล้วเราก็ยังจะต้องแอ๊บบอยอยู่หรือการเป็นตัวของตัวเองกว่าเราจะรู้ตัวมันก็อาจจะนานกว่านี้
ใช่ เออ จริงอันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็หลังจากที่เราสองคนสอบติดเข้ามานะคะตอนแรกอ่ะฉันอ่ะก็คือยังไม่รู้เลยว่าวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมันคืออะไรจริงๆอะฉันไม่รู้เลยเว้ยฉัน
อืม อืม
no idea มากๆพอเข้ามาเรียนปุ๊บอืมก็การสื่อสารอะไรคือการสื่อสารฉันเรียนการสื่อสารไปเพื่ออะไรฉันก็สื่อสาร
Two way communication สอนจังเลย
เออ
มันคืออะไร
ย้ำทำไมมันคืออะไรทำไมฉันต้องเรียนทำไมฉันต้องเข้าใจแล้วฉันเรียนแล้วมันได้อะไร
อืม อืม
feeling เป็นอย่างนั้นเลยตอนที่เข้ามาแรกๆอ่ะ
อืม อืม
ก็เลยทำให้การเรียนมันเหมือนมีคำถามเยอะแหละว่าฉันเรียนอะไรอยู่ฉันทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบอุ๊ยมันก็ไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นทำให้เกรดฉันก็ไม่ได้ดีเลยเปิดมาปีหนึ่งคือไม่ดีเลย
แล้วทำไมถึงจับพลัดจับผลูไปเอก พี อาร์ ได้
ก็เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเรียนอะไร
อ๋อก็คือไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรในสิ่งที่ชอบใช่เปล่า
ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร เป็นข้อเสียของฉันมากๆอะว่าฉันไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
อา
และคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็น เออแบบไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร แต่พอพูดว่าเอก พี อาร์ ปุ๊บ มันได้บางอย่างที่ให้ความรู้สึกของการเป็นนักพูดนักทำภาพสวยงามหรืออะไรอย่างเงี้ย
ภาพลักษณ์อะไรอย่างงี้อาอืม
เออ ก็เลยรู้สึกว่าเออ อันเนี้ยน่าสนใจนะ
และเนี่ยแหละค่ะก็คือภาพลักษณ์ของคุณเก้ง
<laughs> ที่พวกเรากำลังบิวกันอยู่
ที่นักพีอาร์กำลังสร้างนะคะ
<laughs> วนกลับมาที่ฉันอะไม่รู้ว่าฉันอะชอบอะไรและสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เหมือนฉันจะไม่ชอบน้อยที่สุด
ส่วน
ก็เลยได้ได้เรียนด้านนี้
ส่วนของฉันคือตอนแรกอะฉันน่ะรู้อยู่แล้วว่าฉันน่ะชอบอะไรอยากจะทำอะไรเพราะว่าตั้งแต่ประมาณตอนช่วงมสามอะปีห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยฉันน่ะชอบดูละครเวทีใช่เปล่าฉันก็เออเวลาไปดูละครเวทีอะมันก็จะมีสมุดแบบโน้ตของนักแสดงว่าอาเรียนจบที่ไหนอองซอมจบที่ไหนที่ไหนที่ไหนซึ่งเขาอะส่วนใหญ่จะจบที่มศวเอกการแสดง
อืม อ่า อืม
เออซึ่งเป็นศิลปกรรมมศวซึ่งมันก็เหมือนเป็นความ fail ของฉันที่ว่าเอ๊ะพอฉันน่ะเข้าได้แต่คณะอินเตอร์เท่านั้นน่ะที่นี่มันก็ยังไม่มีอินเตอร์ เออแล้วฉันก็แบบกูจะเข้าที่ไหนดีวะ
อืม
พอเราจับพลัดจับผลูเข้าได้ที่นี่ปุ๊บอย่างเงี้ย เราก็เลยเออ เราก็เลยลองดู major ลองลองมาดูแบบอันเนี้ย course syllabus ดูสุดท้ายแล้วมันก็มีแบบให้เรียนการทำหนังเกี่ยวกับฟิล์มนู่นนี่นั่นมาเรียนที่นี่ก็ได้อาเป็นไปได้
เออ อืม เป็นไปได้เป็นไปได
แล้วพอ้แต่ว่าพอได้เข้ามาเรียนปุ๊บก็เอ๊ะ ข่าวเยอะนะ เออแบบรู้รู้
<laughs> ผิดแอบไม่ตรงขนาดนั้น
เออแอบแอบรู้ว่าข่าวก็เยอะแหละ แต่มันก็มีเกี่ยวกับฟิล์มเกี่ยวกับอะไรพวกนี้แต่ก็เอ๊ะ
อืม
เยอะจัง ปีหนึ่งก็แล้ว
<laughs>
ปีสองก็แล้วก็ยังหนีไม่พ้นข่าว
เออ
ปีสามก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันยังโชคดีกว่าเธอตรงที่ว่าฉันน่ะไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือกแขนง
เออ อืมมาเรียนกลาง
เออมาเรียนกลางๆเพราะฉันก็คือกลางๆแต่ก็ค่อนไปทางทำข่าวนั่นแหละแต่ก็เออสุดท้ายแล้วก็ได้เรียนหมดค่อยมา
ๆอืม
get ตอนจบว่าเออจริงๆแล้วอะอยากทำอะไรหรือว่าเราเอา skill ที่เราได้เรียนทั้งหมดอะไปทำอะไรได้บ้าง
ก็เลยมาเป็นแอร์
ง่ายกว่า เกี่ยวกับการสื่อสาร เพราะเป็นแอร์ต้องสื่อสารไหมซึ่งซึ่งอาชีพอื่นก็สื่อสารเหมือนกัน
ซึ่งซึ่งอาชีพอื่นก็สื่อสารซึ่งอาชีพแอร์ก็คือปกป้องผู้โดยสารให้ปลอดภัยที่สุด
ใช่ทำไมไม่เข้ากรมตำรวจอ่ะ
สรุปเนาะก็คือ Tighthur เนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนไม่รู้ตัวเองหลงทางเป็นเด็กที่หลงทางเป็นเด็กที่ทำแต่กิจกรรมแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรและอยากเป็นอะไรและสิ่งที่เราจะสามารถเป็นได้ในอนาคตคืออะไรคือไม่รู้เลย blank แต่โอเนี่ยเป็นคนมี direction เป็นคนมีภาพในหัวอยู่แล้วว่าอยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไรและอยากจะใช้ชีวิตยังไง
อืม อืม
เออ feel นั้นก็เออจริงๆอ่ะเป็นแบบโอดีนะอันเนี้ยพูดในมุมของ Tighthur ว่าเป็นแบบโอดีตรงที่แบบว่าเราสามารถที่จะตั้งเป้าหมายให้ชีวิตเราได้ง่ายได้มากขึ้นอะไรเงี้ยเราเราก็จะไปสู่เป้าหมายนั้นง่ายขึ้น
เร็วกว่าคนอื่นเพราะว่าในขณะที่คนอื่นกำลังเดินหาหาทางอยู่
เออเร็วกว่าคนอื่น ไม่จบไม่สิ้น
แต่คือเราก็ต้องบอกก่อนว่าการที่เราเรียนคณะเราพูดถึงคณะ specific คณะเราเลยนะคือไม่ว่าจะเป็น เจ ซี หรือ บี เจ เอ็ม อ่ะคือการเรียนอ่ะมันก็คือต่างกันต่างกันบ้างนิดหน่อยด้วยภาษาด้วยแล้วก็ด้วยแขนงด้วยแต่ด้วยกิจกรรมที่เราทำร่วมกันอ่ะบอกเลยว่ากิจกรรมเหล่านี้มันไม่ได้แค่แบบโบโบเบ้เบ้ไปวันๆนะคือกิจกรรมมันก็ส่งเสริมให้เราแบบ
อืม อืม ทำงานเป็น
ทำงานเป็นแล้วก็ส่งเสริมให้เราแบบเหมือนกล้าแสดงออกกล้าทำงานในอนาคตมากยิ่งขึ้น
ใช่คือมันก็มีข้อดีมากๆกับการทำกิจกรรมเราก็เลยมุ่งมาในเรื่องของกิจกรรมแล้วค่ะตอนนี้
เนาะ เยอะมาก กิจกรรม ใช่ค่ะซึ่งงานการหลักเราหรือว่าการเรียนของเราเราก็เลยทิ้งไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> และทีนี้ค่ะคุณโอริโอพอเราเข้ามาเรียนจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนเยอะมากใช่ไหมในเชิงของวิชาการแต่ในเชิงของกิจกรรมเนี่ยมันก็มีเยอะเช่นกันทุกคนนะคะและเรามีกิจกรรมเยอะมากตั้งแต่แรกพบก่อนเลยวันแรกพบของคณะซึ่งวันแรกพบของคณะเป็นอะไรที่สนุกมากได้มาเจอเพื่อนกันแบบวันแรกมาเจอหน้ากันอะแต่ตอนนั้นฉันยังไม่รู้จักเยโอเลยนะ
อืม อ่ะอืม วันแรกจริงๆอ่า
ตอนนั้นเยโอก็ไม่รู้จักฉันไหมแต่ก็เห็นกูไหม
ไม่รู้จักต่างคนต่างไม่รู้จักก็เห็นก็เห็น
เพราะกูมันเด่นมาก
เพราะว่าลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมาอะไรแบบนี้ไง
แล้วอยากจะแปะรูปเยโอมากเลยในยุคนั้นเยโอจะใส่กางเกงแล้ว <laughs> เยโอมันจะใส่กางเกงแบบบานๆแล้วก็มีเข็มขัดแบบ
เออใช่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 ก็คือเป็นกางเกงเหมือนทรงแบบที่มันพองๆข้างบนแล้วก็หนีบไปข้างล่างอ่ะเออ
ดอกไม้ เออแล้วแล้วก็มีดอกไม้เป็นเข็มขัดดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยมันตลกมากแล้วหน้าแป้นๆหน่อยนึงอะอีดอก
เป็นแค่เออเอออะไรอย่างนั้น แล้วก็
เออทัวร์รังสิตก่อนเลยก่อนเปิดเทอม
อาเธอรังสิต
ก็มีทัวร์รังสิตที่จะมีการแบบว่านั่งรถไฟมาจากรังหัวลำโพงนั่งมาที่รังสิ่ตนะคะ
อืม ใช ใช่
แล้วก็เข้ามาทัวร์ข้างในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
สนุกมาก ใช่ก็คือเป็นการมาอย่างยากลำบากแต่มันสนุกเพ่ราะว่ามันรุ่นพี่เขาก็จะรับเรามาเนาะ
ใช ใช่แล้วมันก็จะมีธีมไว้เธอซึ่งธีมนั้นน่ะก็คือเครื่องหัวใส่อะไรก็ได้บนหัวอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วฉันน่ะด้วยความที่ฉันเป็นนางเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ยฉันก็มีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่ง
ธีมเครื่องหัว ใช่ เธอก็จะเป็นแบบว่าเครื่องหัวอันนี้ตุ้งติ้งห้อยมาตรงหูตรงมือตรงอะไรไปส่วนกูคือเอาง่ายเลยก็คือเอาหมวกอาบน้ำมาใส่กับแก๊งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็มีเดอะแก๊งไงเป็นแก๊งภาคไทย
เออ ซึ่งมันไม่ได้เลิศ
เออ
เสร็จแล้วทีนี้ก็ผ่านไปเปิดเทอม
พอผ่านทัวร์รังสิตมาเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็จะเป็น เจ ซี Night แล้ว
อ่าแล้วตอนนั้นรุ่นพี่ก็มา
แล้วก็
spoil ว่าเนี่ย เจ ซี Night พวกเธอต้องมานะเพราะว่ามันจะมีแต่รุ่นพี่ดังๆมาไม่ว่าจะเป็นพี่ฟลอยสี่แปดพี่เผือกสี่หกซึ่งแบบพอไปถึงจริงอะก็ไม่มีใครเลยไม่รู้จักใครเลย
อืม อืม อืมไม่เห็นมีเลย ก็มาแค่ห้าหนึ่งลงมาแค่นั้นแหละห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่เพราะเราอยู่ห้าสี่ใช่ไหม
เออก็ก็ก็มาแค่สี่ปีนี้
เออก็มาแค่ห้าหนึ่งอืมเป็น
และงานนั้นอะเป็นงานแรกที่ทำให้ฉันกับเยโอได้คุยกัน
งานโชว์ก็คือเป็นงานโชว์เป็นงานอะไรมันเป็นงานแรกที่มีเริ่มมีการแสดงที่จะต้องทำโชว์แบบขึ้นไปโชว์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการเจอกันครั้งแรกสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเจอกันครั้งแรกไงก็ไปตามดูคลิปเก่าๆเราได้แต่จริงๆเราเจอกันอ่ะคือตอนที่เราเดินสวนกันแล้วเราค่อยแล้วฉันค่อยทักนะว่าชุดเธอกรีมากอ่ะคือตอนที่ตอนที่เราอ่ะเดินสวนกันใช่
อ่า อืม ใช่เหรอไม่ใช่นิ่งไม่ใช่ตอนนั่งเหรอ
ไม่ใช่จริงๆอ่ะคือตอนที่ตอนที่ฉันกำลังจะเดินออกไปสักอย่างแล้วเธอก็ค่อยเดินสวนเข้ามาเออแล้วแบบพอพอด่าด่าด่ากันเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บแล้วที่ไปนั่งคู่กันก็ค่อยเริ่มคุยกันแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอฉันจำไม่ได้ละ
เออจริงๆคือแบบเดินสวนกันแล้วก็แบบเออแล้วก็ทักกันอุ้ยชุด
เออ ชุดเธอกร
ชุดเธอกรีมาก
มาก กูหันไปตอนแหล
ตอแหลแล้วก็ แล้วต่างคนก็ต่างเดินกันไปเหมือนว่าไม่มีอะไรอ่ะแล้วก็ค่อยมาเจอกันนั่งเจอกันอีกทีนึง
กูก็สันดานเฮี้ยเนาะเฮี้ยมากอ่ะ มันอะไรอ่ะ
เพราะว่าเพราะมันก็คือต่างคนต่างไม่รู้ความหมายมั้งนี่ก็คงไม่รู้ว่าฉันแบบพูดแบบ
แต่แต่กูก็ไม่ได้ด่านะไม่ใช่เชิงด่านะแต่เป็นแต่เป็นน้ำเสียงแบบตอแหลอะไรอ่ะเออแบบแกล้งอะแบบ
ไม่ได้เป็นเชิงด่า feel แบบตอแหล เอออะไรเงี้ย เข้าใจ
ตอแหล
แต่ในหัวคิดจริง
นี่บอกว่าอีนี่ตอแหล และทีเนี้ยกระเทยห้าสี่เนี่ยก็ต้องกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งด้วยกิจกรรมจ้าเอ๋ลูกนกกิจกรรมที่ใหญ่ที่สุดของปีหนึ่ง
อืม กิจกรรมที่ใหญ่ที่สุดของทุกชั้นปีก็ว่าได้เพราะว่ามันคือการต่อสู้ฟาดฟันกับคณะที่เราเคยจะไปเข้า
เออใช่
ก็คือนิเทศจุฬาซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเกี่ยวกับการสื่อสารทั้งคู่แล้วก็คือตั้งแต่โบราณโบราณเขาก็คือมีการแบบกิจกรรม collab กันอยู่แล้วแบบว่าปีนี้จะต้องไปเยือนที่นิเทศอีกปีนึงนิเทศจะต้องมาเยือนเราแล้วก็คือสลับกันเป็นทุกปีทุกปีซึ่งปีเราตอนนั้นอ่ะเป็นปีที่เราอ่ะจะต้องไปเยือนที่นิเทศ
คอลแลบกัน ใช่ แล้วมันสนุกมาก
ก็โดนรุ่นพี่บีบมาแล้วเนี่ยเราไปเยือนเขาเราต้องเลิศเราต้องนั่นนี่นู่น ปีก่อนหน้านั้นนะการทำโชว์ของเรานะเขาเลิศมากเขาโหเขาเวอร์มากเราต้องเวอร์กว่าให้ได้
เลิศมาก
ก็คือบีบมาสุดฤทธิ์เลยก็คือเยอะมากเพราะฉันก็เครียดกดดันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เราจะต้อง เออกดดันมากแล้วพวกเราอ่ะใช้เวลาซ้อมเป็นเดือนๆเลยนะเธอเพื่อทำโชว์ประมาณสิบสี่นาทีอะไรประมาณนี้
ใช่มันก็จะมีโชว์ lead แข่งกันโชว์ผู้ชายโชว์ผู้หญิงแล้วก็โชว์ตุ๊ดแต่เขาบอกว่าทุกคนน่ะรอดูโชว์ตุ๊ดเพราะโชว์อื่นมันก็แค่เจ็ดนาทีแต่โชว์ตุ๊ดอะเขาให้ถึงสิบห้านาทีคือมันต้องทำเป็นเรื่องราวให้มันแบบอลังการให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออใช่ <laughs> พวกเราซ้อมกันเป็นเดือนใช่ปะแล้วพอรุ่นพี่อ่ะขอนัดดูนัดดูโชว์ feeling เหมือนพี่วีเลยอะมาถึงมายืนกอดอกกันอะ
แล้วแล้ว ใช่ ไปยืนกอดอกกันแล้วก็ยืนเรียงกันแล้วก็เต้นแล้ว
แล้วก็ แล้วพอพวกกูเต้นพอพวกกูเต้นเสร็จอะปัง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 ใช่ไหมเสร็จรุ่นพี่บอก ไปก๊อปโชว์ที่ไหนมา
เหมือนดู เหมือนเอายูโชว์ YouTube เอามาต่อกันแล้วมึงแล้วค่อยมาบอกกูก่อนวันที่จะไปโชว์จริงๆสองวันอะ โชว์จริงวันเสาร์อะแล้วนัดดูวันพฤหัสแล้วก็ด่าพวกกู แล้วด่าพวกกูวันพฤหัสพวกกูก็เครียดเลยแล้วก็เปลี่ยน
เอาไงดีวะ
แล้วก็เปลี่ยนโชว์ทุกอย่างภายในหนึ่งวันจนถึงวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์โชว์จริง
เปลี่ยนเกือบทุกอย่างเออ แต่ปรากฏว่าพออีเรื่องเนี้ยมันก็เป็น miracle เหมือนกันนะ two days miracle สุดๆอะพอทำออกมาแล้วมันอลังมันก็ไม่ได้อลังหรอกแต่มันแตกแตนขั้นสุดอะเออแล้วทีเนี้ยพอเราไปถึงหน้างานจริงไป
มันแตกแต่
fight กับนิเทศจุฬาเว้ยก็คือแบบก็อย่างที่บอกเนาะคือฝั่งเราก็โดนรุ่นพี่บัฟมา
อืม อืมฝั่งเขาก็โดนบีโดนบัฟ
ฝั่งนิเทศจุฬาก็โดนรุ่นพี่บัฟเหมือนกันต่างคนต่างโดนบัฟว่าต้องเลิศกว่าต้องแรงกว่าเลยอะ
อืม แล้วพอเจอหน้ากันก็จะต้องเกลียดกันเหม็นหน้ากันค้อนใส่กัน
<laughs>
ฉันก็ไม่เข้าใจ
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พอจบมาถึงได้รู้ความจริงว่าพวกกูโดนใส่ไฟนี่เอง
<laughs> นั่นแหละค่ะก็สำหรับน้องที่เออแบบว่าจะเข้ามาใหม่ก็ไม่ต้องแคร์เอา
นี่ ก็ต้องเลิศกว่าพวกนาง เอาอย่าแพ้พวกเขานะ
ก็ต้อง
เอา
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ต้องซีเรียสมากก็ทำแค่ให้มันเป็นเหมือนแบบ
อืม เป็นโชว์โชว์หนึ่งไป
เป็นแค่ทำแค่สนุกเต็มที่กับมัน่แค่นั้นก็พอเนาะหลังจากนั้นก็จะมีงาน
ใช โชว์ที่เป็น back to school คนต้องใส่ชุดนักเรียนมาเนาะแล้วก็มาถ่ายรูปกันอะไรกันแล้วก็ทำกิจกรรมตรงลานตรงนี้เลยค่ะแล้วก็มีโชว์มีอะไรเหมือนเดิมเนาะ
อ่า เออใช่คือคณะของเราอ่ะมันจะมีมันจะเป็นกิจกรรมชื่อว่า Dome Channel ซึ่ง Dome Channel เนี่ยแต่ก่อนอ่ะมันจะเป็นยุคที่ทำลงทีวีของมหาลัยแต่ก่อนทีวีมหาลัยจะมีทีวีใช่ไหมยุคเราเนี่ยเป็นยุคของการทำลง YouTube และ
อืม
เออ feel นั้นซึ่งเราก็ทำกันต่างคนก็ต่างทำเยโอก็เลยกลายเป็นตำนานของ
Say hi bye เออ ตรงนี้รายการของฉันนี่ตัวจริง พบกับยังไม่พบยังไม่ต้องพบ พบกับรายการ Say Hi Bye เออ นะ อ่ะ นะคะ
ซึ่งเป็นตำนานมากเป็นที่กล่าวขานนะ
ซึ่งเป็นช่อง ซึ่งเป็นช่องอยู่ในช่องปุงปุงแชทนะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่แบบสมัยก่อนอ่ะใต้คณะคนทุกคนก็คือดูนะทุกคนก็คือจำได้
เออ เออเออ ยกเว้นฉันฉันดูแต่ Magic Traveler
เพราะว่ามันอ่ะหมั่นไส้ เพราะว่ามันหมั่นไส้ฉันเพราะเราอยู่คนละช่องกันไงทุกคน
นั่นแหละค่ะมันก็เป็นมันก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้ฝึกทำคลิปจริงๆซึ่งพอไปย้อนดูจริงๆอ่ะก็แอบรู้สึกว่าไอ้เหี้ยถ้าทำแต่ตอนนั้นน่ะ
อืม ถ้าทำต่อถ้าทำแต่ตอนนั้นคือรวยไปแล้วดังไปแล้ว
ดังไปแล้วนะป่าเนี่ยเนาะเพราะว่ามันสนุกมากแล้วก็แบบแต่ก่อนมันไม่มีกรอบหรือข้อจำกัดเยอะขนาดนี้แต่แล้วทีนี้ก็หลังจากโดม
เออ คนทำใช่
Channel เนี่ยเราก็มีงานประกาศรางวัลก็เป็นอีกงานที่ทำให้อาเธอร์ได้เต้นกับเยโออีกรอบหนึ่งรอบนี้เยโอก็เต้นบงมากรุ่นพี่ด่าเละ
เต้นกับรุ่นพี่รุ่นพี่บงกว่าค่ะ ถ้าว่ากูบงแล้วรุ่นพี่บงกว่าค่ะเอาท่าอะไรมาให้ก็ไม่รู้
รุ่นพี่ที่บีบว่าพวกกูเต้นห่วยแล้วน่ะ
พี่ชื่อพี่บิลีป่ะเหรอ
อีเอลดื้อนั่นน่ะเหรอ
Look around
ก็สนุกมากกิจกรรมภายในคณะในแต่ละปีเนี่ยเยอะมากๆเยอะจนแบบว่าพวกเราสามารถที่จะไม่ตั้งใจเรียนกันได้เลย
กิจกรรมมันเยอะจริงสำหรับคนที่ถ้าเกิดว่าจะมุ่งไปทางกิจกรรมอย่างเดียวอาจจะกระทบเออมันอาจจะกระทบการเรียนได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาแต่กิจกรรมกิจกรรมซ้อมเต้นซ้อมเต้นซ้อมเต้นอย่างพวกเราเนี่ยเอะอะปุ๊บซ้อมเต้นเรียนเสร็จปุ๊บซ้อมเต้นหรือนั่งเรียนอยู่มึงเดี๋ยวกูมานะออกไปซ้อมเต้น
เหมือนเขว นะเออกระทบการเรียน
ก็กระโดดเรียนไปเลยเพื่อซ้อมเต้นก็ทำมาแล้วนะคะ
แล้วมันไม่ได้มีแค่นั้นเธออีตอนที่เป็นละครเวทีเนี่ยมันจะต้องมีไปออกไป พี อาร์ ตามโรงเรียนต่างๆไปที่ต่างๆใช่ปะก็คือขออาจารย์อาจารย์ขาวันนี้หนูขอไม่เช็คชื่อนะคะหนูจะพอดีหนูจะไปโปรโมทละครซึ่งอาจารย์ก็เข้าใจอาจารย์ก็เออสมัยอาจารย์เป็นนักศึกษาที่เนี่ยอาจารย์ก็ไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ขอขาดเช็คขาดให้เธอนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะก็คือยังไงก็คือขาดอยู่ดีเสียคะแนนอยู่ดีแต่เราก็เลือกที่จะไปเพราะเราอยากจะไป
ใช่ เพราะเราชอบเพราะเรา happy อยากจะทำกิจกรรมมากกว่าการเรียน
เออใช่ ก็ประมาณนี้สำหรับมุมของการทำกิจกรรมในในช่วงวัยเรียนเนาะ
อืม
part สุดท้ายแล้วก็คือการเรียนคณะวารสารเนี่ยเธอคิดว่าคณะวารสารสามารถจบมาแล้วเป็นอะไรได้บ้างฉันว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นข้อตัดสินใจของผู้ชมเราที่ยังอยู่ในวัยนี้
ก็โอ้โหถ้าเกิดว่าจบคณะเรานะฉันคิดว่าถ้าไปในด้านสื่อสื่อสารมวลชนด้านสื่อเนี่ยเป็นได้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเบื้องหน้าเราก็เห็นอยู่แล้วดารงดาราเยอะแยะพี่เผือกพี่เบลล่า
อืม อืม ใช่ หรือแม้แต่ feel ยูทูบเบอร์หลายคนเลย
เนาะหลายท่านเออหรือยูทูบเบอร์หลายคนอย่างเช่นคุณเก้ง
หลายคนดังๆ <laughs> อ่ะชื่อแรกเลยเหรอว่าจะไม่ว่าจะไม่อวยตัวเองแล้วนะแต่ก็เอออดไม่ได
เออ อืมอืมอ่ะอย่างเช่นคุณเก้งพูดช่องเดียวพอ
้ แล้วถ้าเป็น feel ของเบื้องหลังล่ะ
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเบื้องหลังก็ได้หมดตั้งแต่การตัดต่อ พี อาร์ โฆษณา Marketing เกี่ยวกับการเขียนบทละครการทำหนังการเป็นนักข่าวได้ทุกอย่าง
อืมแล้วคุณล่ะคะอยากเป็นอะไรเฉลยคนดูก็คือมีอาชีพหมดแล้วเป็นเจ้าของกิจการร่ำรวยกันสุดฤทธิ์
ใช่
<laughs> แบบ
อืม
เมื่อกี้ได้พูดคุยกับน้องๆปีหนึ่งเลยปีหนึ่งก็คือรุ่นหกสี่แล้วเขากำลังจะจบปีหนึ่งแล้วกำลังจะขึ้นปีสองแล้วก็กำลังจะมีรุ่นหกห้าขึ้นมาแล้วน้องเขาก็บอกว่าตอนนี้ค่ะที่วารสารเนี่ยก็เหมือนคนก็เริ่มกลับมาเรียนแล้วเริ่มกลับมาเรียนแบบห้าสิบ
อืม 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 อืม
ห้าสิบแล้วกลับมาเรียนแบบออฟไลน์แล้วแต่ก็ยังมีออนไลน์อยู่บางคนก็อยู่หอแล้วก็เรียนออนไลน์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราไม่ได้ใช้ใต้คณะเพราะว่าน้องๆเขาก็ใช้แบบทำกิจกรรมของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยมานั่งตรงนี้ดีกว่าแต่จะบอกว่าตอนนี้มันเริ่มกลับมาแล้วเราคิดว่ามันจะกลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่งแล้วการได้มาเจอกันของน้องๆเนี่ยจะทำให้น้องๆยิ่งแบบ
อืม อืม มีความสุขในการมาเรียนแล้วก็มีความสุขในการได้ทำกิจกรรมด้วย
เออ ใช่แล้วมันจะเหมือนกับตอนที่พี่ๆเรียนมากๆเลยที่แบบว่าเออมันมัน happy นะมาถึงใต้ตึกปุ๊บแล้วก็เห็นโยเดินมากูนินทาเลยค่ะมันมาแล้วมึง
เพื่อนเต็มเลย แล้วมึงรู้ป่ะตอนกูเดินมากูก็คุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่อย่าเธอนั่งโคตรมั่นเลย
<laughs>
แต่กูกำลังจะถึงโต๊ะแล้วแค่นี้ก่อนนะมึง สวัสดีอาเธอร์
แก นั่นแหละค่ะก็ประมาณนี้
ค่ะก็ประมาณนี้ก็สำหรับใครที่สนใจที่จะเข้าคณะเรานะคะ ก็ลองรับฟังพวกเราไปเป็นตัวเลือกไปพิจารณานะคะ
เป็นข้อพิจารณาอืมคิดว่าน่าจะประมาณนี้เนาะคุณโอริโอเนาะสำหรับสำหรับแนะแนวคณะในมุมของคุณเก้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะฝากน้องๆถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็คอมเมนต์ได้เลยหรือว่าถ้าตอนนี้มีคำถามหรือกำลังสับสนว่าตัวเองจะเลือกเรียนอะไรดีจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็ลองพิมพ์เข้ามาคอมเมนต์ไว้ก็ได้เดี๋ยว
อืม
เราหาโอกาสไลฟ์ตอบคำถามถ้างั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะคุณโอริโอฝากอะไรไว้ดีคะกดอะไรดีคะ
ค่ะ ก็ <laughs> อีดอกมึงปากขนาดนี้มึงพูดเถอะ ก็ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่มาดูช่องเราใหม่นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
แบบได้บังเอิญเห็นบังเอิญผ่านตามามองก็อย่าลืมกด sub ให้เราด้วยนะคะ
ใช่ นะคะคอนเทนต์สนุกๆอีกมากมายในช่องคุณเก้งนะคะนอกจากเรื่องแนะแนวที่แบบวิชาการวิชาการวันนี้นะ
ก่อนจากกันไปนะคะ ก็เราจะไม่มีข้อคิดวันนี้ แต่ว่าเราจะเป็นคำอวยพรละกัน
ใช่ค่ะข้อคิดวันนี้ก็คือ
เอ้า เหี้ย ก็ขอให้น้องๆนะคะ ทุกคนสอบติดในสิ่งที่หวังนะคะ ใครชอบคณะไหนก็ขอให้เข้าคณะนั้นได้นะคะ
ใช่ค่ะ ขอให้ติดคณะที่ตัวเองอยากเข้านะคะขอจากกันไปแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ